ครับผมสวัสดีครับ ผมนตินนะครับผม เพจ Facebook ผมนตินครับผม หรือเพจ Master Auto Shop ครับผม โอเคครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การเชื่อมต่อมือถือ Android กับรถที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับผมตัวนี้ก็เป็นมือถือ Android ตัวใหม่ยังไม่เคย setup เหมือนกันนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับผม โอเคครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับผม แล้วเข้าไปที่คำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วเลือกเวอร์ชัน MIUI นะครับผมเวอร์ชัน MIUI แตะเข้าไปนะครับ แตะ ไม่จำเป็นคุณเป็นนักพัฒนาแล้ว อยู่แล้วนะครับผม โอเค แล้วก็ back กลับไปครับ ก็ไปเลือกดูนะครับผมว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่า เพิ่งครับผมเข้ามาการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ การตั้งค่าเพิ่มเติม ตัวเลือกโหมดนักพัฒนานะครับผม เข้ามาแล้วให้มาเลือกคำว่าการแก้ไข USB นะครับผมการแก้ไขข้อบกพร่องของ USB นะครับผมให้ เลือกเลยนะครับ โอเคแล้วก็ตอบตกลงให้อนุญาตนะครับ ในการป้องกัน มือถือนะครับผม ครับตอบตกลง เราถึงจะเอาไปใช้กับรถหรือใช้กับคอมพิวเตอร์ได้ ครับผม โอเค ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการเชื่อมต่อกับ รถยนต์นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นรถ Ford Everest นะครับผมต่อกับ Sync 3โอเคครับ โอเคครับผม หลังจากเราเปิดนักพัฒนาเสร็จแล้วนะครับผมทีนี้เรามาเสียบสาย USB กับรถนะครับ ใน ช่องเสียบ Data นะครับผม โอเค ครับผม คันนี้ก็เป็น Ford Everest นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาครั้งแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกอย่างมือถือเราต้องลงทะเบียนแล้วก็ดาวน์โหลด ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับใน Android Auto นะครับ ลงทะเบียน Google นะครับผมของ Gmail นะครับ เราก็กดที่หน้าจอรถนะครับ ดำเนินการต่อไป ยอมรับ หลังจากนั้นเราก็มากดที่มือถือนะครับผม ถัดไป ถัดไป ก็รอนะครับผม ต่อไป เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ไปดูที่หน้าจอรถนะครับ เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ Android Auto นะครับ ให้เรากดคำว่าตกลงนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับค่า ต่างๆที่ หน้าจอรถได้นะครับ ถ้ามีไอคอนเยอะๆนะครับผม เราก็สามารถที่จะไปเอาออกได้จากLauncher นะครับผม ของมือถือนะครับ ในระบบ Android Auto ผมจะบอกวิธีนะครับ ในการที่เราจะไปตั้งค่า ตัวมือถือ กดจากไอคอนรถได้เลยนะครับ แล้วไปตั้งที่หน้าจอมือถือ โอเคครับ มาต่อกันเลยครับ ครับผมเข้าไป การตั้งค่าที่หน้าจอรถนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงไปหาคำว่าเข้าถึงหน้าจอโทรศัพท์ครับ กดเข้าไปครับผม มาที่หน้าจอจะเด้งมานะครับผม ก็ให้เรามาเลือกคำว่าปรับแต่ง Launcher นะครับผม ตัวนี้คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ตัวไหนที่เราไม่เอานะครับ ก็เอาออก เอาเครื่องหมายถูกออกแค่นั้นนะครับผม ที่เราไม่เอานะครับ ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ ครับ ก็เอาออกเลยนะครับ หลังจากนั้นแบ็กกลับไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปล่างสุดนะครับ เพื่อที่เราจะ ใช้ระบบ USB ของรถนะครับ ตัวนี้ก็เลื่อนลงมาล่างสุดที่เวอร์ชันนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้ ตอนนี้เวอร์ชัน Android เป็น 7 แล้วนะครับ คลิกแตะๆนะครับ ประมาณ 7 ครั้ง ครับ ก็เลือก จะขึ้นมาบอกว่าอนุญาตการตั้งค่าสำหรับการนักพัฒนาให้คำว่ากดตกลงนะครับผม หลังจากนั้นเลื่อนขึ้นไปบนสุดนะครับ ให้ กด 3 ขีดบนขวามือนะครับผม แล้วจะมีคำว่าการตั้งค่าสำหรับนักพัฒนานะครับผม ก็ให้เลื่อนลงไปนะครับ ก็ให้ติ๊ก คำว่าเปิดใช้หน้าจอแก้ไขบกพร่อง แล้วก็ติ๊กแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า รายละเอียดวิดีโอนะครับ ให้เลือก อนุญาตสูงสุดเลยนะครับ 1080p นะครับผม โอเค หลังจากนั้นก็ออกไปเลยครับผม ถอดUSB เสียบใหม่นะครับ ครับผมมาดูกันนะครับว่า เราปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้มาดูนะครับ ตอนนี้ผมจะพาเข้าไปตั้งค่าในการที่เราจะเอาฉากหลังของAndroid Auto ขึ้นหน้าจอได้นะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าในหน้าจอ รถนะครับ ให้เลื่อนหาคำว่า เลือก wallpaper นะครับผม เลือก wallpaper นะครับ เห็นไหมครับ สามารถที่จะเอาขึ้นหน้าจอรถได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของระบบ Android Auto นะครับผม ครับ เลือกขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ